สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ FC เยโรนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ทางเขตคันนายาวสั่งให้แม่ค้านะคะ หยุดการขายในตลาดวันนี้ตลาดปิดนะคะ เป็นวันแรกที่เยโรสได้หยุดวันจันทร์นะคะ หยุดขายนั่นก็ไม่ได้แปลว่าหยุดทำงานเนาะเยโรสก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมค่ะ ตื่นตี 4ทำกับข้าวอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็นะคะเดินทางนะคะเดินรถเมล์นะคะ ไปต่อเรือที่คลองแสนแสบนะคะ ไปนั่งเรือคลองแสนแสบเพื่อจะไปซื้อของที่ตลาดโบเบนะคะ วันนี้นะคะนึกได้นะคะก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปวิดีโอแล้วตัดต่อรวมกันให้เพื่อนๆดูนะคะว่าวิถีชีวิตแม่ค้า วิถีชีวิตยายโรสวิถีชีวิตคนบางกอกคนกทม ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยนั่งเรือคลองแสนแสบไหนนะคะ ใครเคยนั่งบอกเยโรสหน่อย ใครที่ไม่เคยนั่งก็บอกเยโรสทีนะคะ วันนี้นะคะเยโรสเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ แล้วก็ การที่เรานั่งเรือคลองแสนแสบนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามในความสวยงามไปคลองแสนแสบเราไม่ได้เหม็นอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ว่ามีกลิ่นนะคะ ฉุนอย่างเดียวนะคะ ความสวยงามของคลองแสนแสบก็มีนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงเช้าจะรีบนะคะ รีบร้อนมากๆเลยเนาะ พอเรือมาจอดปุ๊บนะคะ ผู้โดยสารนะคะ ทุกๆคนก็ต้องรีบขึ้นเรือต่างคนต่างก็แย่งกันไปนะ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะรีบเหมือนกันนะคะ ว่าจะต้องรีบให้ถึงที่ทำงานก่อน ให้ถึงโรงเรียนก่อนนะคะ เด็กๆก็ต้องรีบไปโรงเรียนให้ทันเวลา และผู้ใหญ่นะคะก็อยากจะไปนะคะที่ทำงานให้ถึงก่อนเวลาเพื่อจะได้จิบกาแฟเพื่อจะได้กินข้าวรองท้อง มีพลังก่อนทำงานนะคะพอเรือจอดปุ๊บเท่านั้นแหละนะคะ ผู้โดยสารก็แย่งกันลงนะคะ แป๊บเดียวเต็มเรือนะคะ ต้องบอกว่านะคะวิถีชีวิตคนบางกอกเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ส่วนเยโรสก็ชินกับการเดินทางทุกรูปแบบแล้วนะคะเพราะใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนานมากๆแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตั้งแต่อายุ10กว่าขวบเลยเนาะ ค่ะเยโรสเลือกนะคะที่จะนั่งท้ายเรือนะคะ เพื่อจะได้อัดคลิปนะคะวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ หลายๆคนคงมองไม่เห็นนะคะ มัวแต่รีบนะคะว่าต้องรีบขึ้นเรือพอขึ้นเรือเสร็จนะคะรถก็สังเกตเห็นนะคะ เพื่อนๆนะคะหยิบโทรศัพท์มานะคะ ก็จิ้มจิ้มจิ้มก้มก้มเงยเงยนะคะ อยู่กับโทรศัพท์ส่วนเยโรสนะคะ อยู่ท้ายเรือนะคะ เพื่อว่าจะอัดคลิปนะคะ ภาพบรรยากาศของคลองแสนแสบสวยงามมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่า คลองแสนแสบเราไม่ได้เหม็นอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีกลิ่นฉุนอย่างเดียวนะคะ นั่งเรือนะคะ ไม่น้ำกระเด็นใส่หัวอย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีความสวยงามให้เราเห็นนะคะ ทุกอย่างนะคะ ความสุขขึ้นอยู่ที่เราคิด ความสุขขึ้นอยู่กับที่เรามองนะคะ ยายโรสเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเลย เหนื่อยมากๆเลยนะคะ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่ามันทุกข์กันทุกคน คิดไปก็แค่นั้น จริงไหมคะ เพื่อนๆว่าสวยจริงไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ